สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่สะพานมอญสังขบุรีค่ะ ก่อนที่จะไปขึ้นดอยในงานวันเด็กนะคะ ก็จะไป มอบความสุขให้น้องๆ แล้วก็ของไปให้ แล้วก็พร้อมกับเงินบริจาค มีของเยอะแยะมากมายเลย แต่ตอนนี้พามาเที่ยวสะพานมอญกันละกัน สะพานมอญตอนนี้ก็คือขาดอยู่นะคะ นี่ไงช่วงรอยต่อที่ขาด หมอกเยอะด้วยค่ะ ตอนนี้ อืม ก็ เนี่ยค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ ก็จะไป เตรียมตัวขึ้นรถโฟร์วีลค่ะ พอขึ้นรถโฟร์วีลเราก็จะไปผจญภัยกันก่อน เพราะถนนค่อนข้างที่จะเป็นออฟโรดอะที่ลุยกันนิดนึงนะคะ ขึ้นเขาลำบากนิดนึง แต่ตั้งใจจะไปหาน้องจริงๆ ทริปนี้ต้องขอบคุณแยมนะคะ เพราะว่าแยมเป็นคนที่ชวนมา แยมมาปีที่แล้วแยมบอกว่าดีมากๆ ได้เจอน้องๆแล้วมีความสุข นี่ ระหว่างที่ ก็เดินไปด้วย วิวดีค่ะ ถามว่าหนาวไหม อากาศก็ กำลังดีนะ อากาศเย็นสบายค่ะ ไม่หนาวมากเหมือนถึงหมอกจะลงเยอะ นะ มีแบบน้ำค้างมีหมอกเยอะ เราไม่ใส่หมวกนิดนึงก็โอเคละ อ่า เหมือนคู่รักค่ะ พี่แฮกพี่เกด นี่ก็เป็นสะพานไม้นะคะ ที่เขาใช้ไปถนนคนเดิน โอเค เดี๋ยวยังไง ถ้าขึ้นไปดอยแล้วไม่มีสัญญาณ ก็จะเก็บภาพมาฝากกันนะจ๊ะ พี่แฮก พี่เกด คู่รัก นี่พี่ปุ้ยค่ะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย